ผมจีบจริงตลอดครับจีบอยู่กับเขาแล้วมีความสุขครับ
เขาก็น่ารักดี เขาเป็นคนใส่ใจ take care ค่ะ คนรู้ใจเหรอ
ผมจีบใครไม่เคยคอนเทนต์ครับ ผมจีบจริงตลอดครับจีบคอนเทนต์ไม่เป็น ทุกอย่างครับอยู่กับเขาแล้วมีความสุขครับเขาเป็นคนที่เวลาอยู่ด้วยแล้วเราไม่ไม่เครียด
ค่ะเขาก็น่ารักดีใช่
อืม อะไรในตัวเขาที่เรียกว่าน่ารัก
เขาเป็นคนใส่ใจ take care ค่ะ
อืม
อย่างมีออกกองครั้งหนึ่งก็คือที่นั่นเป็นเหมือนบ้านสวนไม่มีแอร์ไม่มีอะไร เขาก็ไปซื้อแอร์ตู้มาใส่ในรถเสียบปลั๊กเปิดให้
อืม ดราม่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอหนึ่งในนั้นน่ะพอน้ำเพชรเจอดราม่าค่ะก็จะมีข้อความดีๆจากอาไทยอาไทยเขียนว่าอะไรช่วยอ่านให้ให้คุณแม่ฟังหน่อย
ผมบอกว่าคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคุณอิสลี
แล้วก็มี อีโมจิ
สู้ๆแล้วก็หัวใจครับผม
สู้ๆแล้วก็หัวใจ
ใช่ครับ
ถ้ามีแค่เป็นเพื่อนนะคะมันก็แค่สู้ๆก็พอแต่ทำไมต้องมีหัวใจคะ
เออเพราะผมไม่ได้ มุ่งไปทางเพื่อนแต่แรกอยู่แล้วครับ
<laughs>
ผมไม่มีเพื่อนอยู่ในหัวเลยตอนแรกไม่มีเลย
ไม่ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเลย
ไม่มีเพื่อนในหัวเลยครับ
เออเออ
ผมมุ่งไปทางแฟนอย่างเดียวเลยฮะ
มันจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนได้คะน้องน้ำเพชรคะ
ต้องต้องใช้เวลาจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเราก็เพิ่งเข้าวงการเราก็อยากโฟกัสกับงาน แต่ว่าการที่เขาเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีๆ ใช่เหมือนก็มาช่วย
อืม
support กันความรู้สึกกัน แต่หนูก็มองว่าถ้าเมื่อไหร่พร้อมก็คือเมื่อนั้นเลย ใช่
ถ้างั้นพี่หนุ่มแบบเรียกคำว่าอะไรดีเพื่อนพิเศษเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเฉยๆ
คนรู้ใจเหรอ
คุณผู้ชม
นี่
ไม่ต้องไปตั้งโต๊ะที่ไหนแล้วนะจ๊ะลูกจ๋าไม่ต้องตั้งโต๊ะนะ